อ่ะขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะพี่นะ นี่เขาก็ลูกหลวงพ่อปานอยู่แล้วนะเนี่ย นึกถึงท่านบ้างไหมเนี่ยหลวงพ่อปานอ่ะ รู้จักไหม หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอ่ะเนาะ เป็นตรงไหนนะหลังเหรอ กระดูกมันเคลื่อนสามท่อนเนี่ย อ้าวลองเดินดูพี่โล่งไหม
ขอบคุณครับพี่
รอวอย รอวยอทุกคน เป็นไงโล่งไหม
ยังยังติดติดอยู่
เออไปทำบุญสักห้าร้อยนะ วัดวัดชำระที่ส่งวัดไหนก็ได้เนาะ อุทิศ งูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะ อืม เข้าที่แล้วลองเดินดูก่อน เอาก้มลง ก้มลงเป็นไง โล่งไหม เบายัง
เบาค่ะแต่ว่ายังขัดขัดตรงนี้อยู่
ไปทำบุญก่อนเนาะไปทำบุญก่อน
ข้อมูลหัวจ้ะ
หัวมาเคาะหัวกัน มาหัวมา อ้าวเดินดูที่โล่งไหมพี่ เฮ้ยสบาย อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน โล่งไหม เออทำบุญนะอย่าลืมทำบุญนะ
แล้วเข่าอะจ้ะ
เข้ามา เข้ามา
เสื่อม
ใกล้ๆก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไม่เป็นไรหรอก คือก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่ะมันเหมือนน้ำมันเราไม่มีไงเหมือนเรามีอายุกันทุกคนอ่ะน้ำมันมันก็ไม่มีมันก็ไม่อันตราย มันไม่เจ็บเข้าใจไหม บางคนเนี่ยเสียงบางทีมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ แต่มันไม่มีอะไรคือน้ำมันหล่อลื่นไม่มีไง เข้าใจไหมคือถ้ามันไม่เจ็บอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไร เนี่ยไม่ได้เป็นไร อ่ะลองเดินดูนะ ทำบุญเนาะทำบุญที่งูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะ ดีไหม เออ เดี๋ยวทำบุญนะ
บุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ
ใช่ใช่ใช่วัดไหนก็ได้เนาะ โชคดีนะอ่ะ โชคดีนะครับ